สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องหนอนหนังสือนะคะ วันนี้เรามากันที่หนังสือเล่มเดิมพ่อครูครับผมจะเป็นเด็กดีโชติศรีสุวรรณของสำนักพิมพ์มติชนค่ะ วรรณกรรม เยาวชนแนวสาระบันเทิงเล่มเล็กฉายภาพความรักความผูกพันระหว่างครูกับเด็กเพื่อนกับเพื่อนโรงเรียนกับชุมชนชวนหัวเราะ เคล้าน้ำตาและให้สาระแง่คิดโรงเรียนโนนขี้กลิ้งของเด็กบ้านนาจะมีพ่อครูถึกอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไป ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมบทที่2เลยนะคะ นี่ วันนี้น้องมิฟฟี่เป็นผู้บรรยายนะคะน้องมิฟฟี่ งูเห่าในลังกระดาษ แม้จะไม่ได้อยู่ โรงเรียนตึกทาสีสวยงามสง่า สวยสง่างามโจ้ก็อดจะคิดถึงโรงเรียนเล้าไก่ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมาล้วนประทับใจโจ้จนอยากจะลืมเลือนวันนั้นครูใหญ่ไม่ไปโรงเรียนเพราะติดราชการที่อำเภอตามเคยพ่อครูถึกปล่อยให้นักเรียนเดินแถวเข้าชั้นเรียนหลังจากเคารพธงชาติไหว้พระแถมด้วยการฟังโอวาทเรื่องถ่ายไม่ล้างส้วมของใครคนหนึ่งที่ปลดทุกข์แล้วลืมทำความสะอาดหรืออาจจะไม่ลืมแต่เป็นนิสัยเคยชินก็ไม่รู้เพราะที่บ้านของนักเรียนน้อยคนที่จะมีส้วมซึมพวกนี้อาจจะ ถนัดนั่งตามพุ่มไม้บังจอมปลวกพอเสร็จกิจก็ผละลุกอย่างไร้ความกังวลบังเอิญมีนักเรียนคนหนึ่งเข้าไปจ้าเอ๋พอดีเลยวิ่งเจ้นฟ้องพ่อครูถึกมาฟ้องพ่อครูถึก โจ้กับอุดรไป หิ้วน้ำมาล้างให้สะอาดหลังจากรับฟ้องพ่อครูถึกก็เหลียวหา โสทหารเอกผู้เรียกง่ายใช้คล่องทันที โจ้กับดอนมองหน้ากันพลางทำหน้าเหมือนคนจะร้องไห้ด้วยกันทั้งคู่ โจ้ทำปากขมุบขมิบอวยพรให้เจ้าคนมักง่าย ง่ายตามระเบียบ ก่อนจะวิ่งแจ้นไปเอาถังน้ำในห้องสารพัดประโยชน์โดยมีดอนวิ่งตามไปติดๆเหตุที่โจ้หรือใครต่อใครเรียกห้องนี้ว่าห้องสารพัดประโยชน์ก็เพราะทั้งโรงเรียน มีเพียงห้องนี้ห้องเดียวที่เก็บทุกสิ่งทุกอย่างนับตั้งแต่วัสดุอุปกรณ์การสอนคู่มือครูบัญชีเลขชื่อสมุดงานนักเรียนที่ครูตรวจไม่เสร็จพอนักเรียนสี่ห้องขาดอยู่ไม่กี่คนก็ครบร้อย ครูคนเดียวไฉนเลยจะตรวจเสร็จทันจะแจกคืนเด็กก็กระไรอยู่จำเป็นต้องหอบสมุดสุมไว้บนไม้ยาวเล็กๆมุมห้องเท่านี้ยังไม่หมดก่อนกลับบ้านทุกวันนักเรียนชายชั้นป.4 จะช่วยกันเก็บโต๊ะนั่งของครูเข้าไปยัดอัดกันในห้องสารพัดประโยชน์ทุกตัว จนแน่นหาที่เดินไม่ได้ไหนจะจอบเสียมถังตักน้ำกล่องอุปกรณ์การสอนที่ได้รับมาจากอำเภอรวมทั้งลังหนังสือสมุด3ลังใหญ่ที่มีผู้จิตศรัทธามอบให้โรงเรียนในวันแรก แต่ลังหนังสือ3ลังนี้อยู่กับพวกเราไม่ถึง3อาทิตย์วันหนึ่งพ่อครูถึกใช้ให้โจ้ไปเอาชอล์กมาเขียนกระดานดำหลังชอล์กวางอยู่ข้างๆลังหนังสือ โจ้ลองแง้มฝาหลังดูเขาตกใจรีบถอยหลัง2ก้าวเพราะหนังสือทั้งลังมีแต่ปลวก หัวโตตัวใหญ่ กว่ามดแดง2เท่าพวกมันกำลังพากันกัดกินหนังสืออย่างเอร็ดอร่อยเสียงพวกมันสะบัดหัวกระทบกระดาษซู่ซ่าจนโจ้ ตกใจวิ่งหน้าตาตื่นออกมาทันที พ่อครูครับปลวกมันกินหนังสือทั้งลังเลยครับโจ้รายงานพร้อมส่งกล่องชอล์กให้พ่อครูถึกไปช่วยกันหามออกมาดูซิพ่อครูถึกบอกนักเรียนหลายคนวิ่งเข้าไปช่วยกันหามลังหนังสือทั้งออกมาสะกลางลานหน้าเสาธงเสียงปลวกสะบัดหัวดังสดซ่าดอนและนักเรียนคนอื่นที่ช่วยกันหามออกมาเพิ่งจะเคยได้ยินปลวกสะบัดหัวทุกคน ต่างพากันตกใจรีบออกมายืนมองห่างอะไรกันเสียงดังน่าขนลุกดอนว่าเสียงปลวกสะบัดหัวไม่เชื่อเองคอยฟังนะข้าจะเปิดกล่องให้ดูจ้อว่าพางมือยื่นเสียงสุดซ่าก็ดังทีโอ้โห มันคงมากมายเป็นล้านตัวนะนักเรียนคนหนึ่งร้องขึ้นพ่อครูก้าวเข้ามาโจ้ชี้มือให้ดูขณะนั้นมีปลวกเงี้ยวโค้งจำนวนมากเดินแถวพาเหรดออกมาจากลังกระดาษราวกับจะอวดโฉมเผาเอาไว้ไม่ได้แล้วพ่อครูถึกบอกเสียงดังปานแม่ทัพสั่งกองทหารบุก ศัตรูคู่อริเผาทั้งโรงเรียนไหมครับ พ่อครูดอนถามหน้าซื่อ ใครบอกแกหรอ <laughs> เผาทั้งโรงเรียนครูก็ติดคุกตัวโต โตละสิ เผาลังกระดาษนั่นเอานี่ไม้ขีด พ่อครูถึกยืนกระหลักไม้ขีดไฟให้ดอนพางถอยออกมายืนดูห่าง พอดอนจ่อไฟ ใส่ ฝาลังกระดาษปึ๊บเดียวไฟก็ติดลุกวูบวาบขึ้นพร้อมกันทั้งสามลังใหญ่เด็กนักเรียนสี่ห้องแตกพลูมายืนดูราวกับเป็นของประหลาดที่น่าสนใจเฮ้ยถอยมันร้อนพ่อครูถึกร้อนร้องขึ้นขณะมองเปลวไฟที่แลบ เลียท่ามกลางเสียงดังเปี้ยปะพ่อครูถึกหนำใจที่ปลวกจะตายสิ้นไม่มีเหลือนั่นหนูวิ่งออกมาเสียงนักเรียนคนหนึ่งตะโกนบอกเมื่อเหลือไปเห็นหนูหลายตัววิ่งผ่านออกมาจากช็อกหนังสือบางตัวหนีไม่พ้นถูกไฟคลอกตายมีหลายตัววิ่งพลูออกมาทางเด็กๆที่ยืนห้อมล้อมดูอยู่แต่ก็ถูกเด็กๆไล่เอาเท้าเหยียบจนแบนเฮ้ยครูสอนให้มีเมตตา ตากรุณาต่อสัตว์นะพ่อครูถึก ร้องเปล่าน้ำเสียงไม่จริงจังนัก เมื่อนักเรียนไม่ฟังก็เลยปล่อยเลยตามเลย พ่อครูถึกเองก็ไม่ชอบหนูสกปรกพวกนี้เหมือนกันงูนั่นมีงูด้วยคราวนี้จ้อร้องขึ้นก่อนใครถอยนั่นงูเห่าถอยลูกถอยเร็วเข้าเสียงพ่อครูถึกร้องบอกนักเรียนชั้นป.1 เพราะเจ้างูนี้ไฟเลื้อไปทางที่เด็กๆชั้นป.1 ยืนอยู่ เด็กๆชั้นป.1 ของครูถึกแตกซ่านไปคนละทิศละทาง เอาไม้มาจัดการมันสิดอนพ่อครูถึกร้องบอกดอนกับนักเรียนอีกคนวิ่งไปคว้าไม้พองในห้องสารพัดประโยชน์มันเร็วทันใจไล่งูเห่าไปทางกลางลานกว้างมันคงถูกไฟลวก จึงเลื้อยช้ากว่าปกติ เสียงไม้พองกระหน่ำลงกลางลำตัวดุบตุบตับติดกันหลายครั้งเจ้างูเห่าตัวเท่าแขนแผ่แม่เบี้ยส่ายไปมาครู ครู่หนึ่งเด็กๆก็ช่วยกันสำเร็จโทษจนไม่กระดุกกระดิกอีกแล้วพ่อครูถึกยืนมองไม่พูดถึงเมตตากรุณากับเจ้าสัตว์ ลำตัวยาวสักแอะเดียวมันพุ่งออกมาจากรังที่ผมกับดอนช่วยกันหามออกมาโจ้บอก โชคดีแล้วลูกเอ้ยที่ไม่ถูกมันกัดถ้าพวกเธอถูกงูเห่า ถูกงูเห่ากัดครูคงไม่มี มีโอกาสสอนโรงเรียนนนคิกกิ้งแน่นอนพ่อครูถึกพูดพลางถอนหายใจโล่งอกเผามันเลยนะคะพ่อครูเจ้าดอนถามเผาเลยไฟกำลังลุกแดง พ่อครูก็บอกอย่างไม่เสียเวลาลังเลก่อนไปหันร้องโจ้ว่าโจ้ไปดูสมุดแบบฝึกหัดที่ขนไปกองไว้ตั้งแต่เมื่อวานซิปลวกไม่ขึ้นกินหมดแล้วหรอ โจ้กับเพื่อน เพื่อนชั้นเดียวกันอีกสองคน วิ่งหายเข้าไปในห้องสารพัดประโยชน์ คู่หนึ่ง ทุกคนต่างช่วยกันหอบสมุดที่มีปลวกรุมแทะกินใบสมุดขาดเป็นแถบๆปลวกจำนวนมากไต่ขึ้นตามลำแขนจนเจ้าตัวรีบวิ่งออกมาอย่างรวดเร็วสมุดโดนกินเหมือนกันครับ โจ้ร้องบอกเสียงหอบโยนใส่ไฟเลยเผามันต้องปลวกงูหนูพร้อมกันเลยพ่อครูถึกสั่ง กองไฟจากสมุดบันทึกรวมกันเป็นหลายร้อยเล่มถูกไฟเผาลุกโพลงพ่อครูถึก บอกให้ทุกคนถอยทัพกลับเข้าชั้นเรียนเสียงพ่อครูถึกเริ่มเล่านิทานพ่อครูถึกจะให้ชั้นป.2 มาฟังร่วมกับชั้นป.1 เพื่อเป็นการออมแรงและไม่ต้องเล่าซ้ำหลายทีงูเห่าไม่รู้บุญคุณชาวนาเผามันทิ้งเลยใช่ไหมพ่อครูเด็กชายต้น นักเรียนชั้นป.1 เอ่ยถาม ใช่ลูกการไม่รู้จักบุญคุณ ผู้อื่นก็ไม่มีประโยชน์พ่อครูถึกบอกเมื่อมอบหมายงานให้นักเรียนชั้นป.1 ถึงป.2 ทำแล้ว พ่อครูถึกก็เดินเข้าชั้นป.3 อธิบายแบบฝึกหัดภาษาไทยพอมอบงานให้ทำเสร็จแล้วก็เตลิดเข้าห้องเรียนชั้นป.4 ซึ่งเป็นชั่วโมงเรียนวิชาสปส.พ่อครูถึกให้ทุกคนอ่านรายงานหน้าชั้นแล้วเขียนโน้ตย่อใส่สมุดพ่อครูถึกย้อนมานั่งพักเหนื่อยที่โต๊ะทำงานหน้าชั้นป.1 ก่อน จะหลดปลายปากกาตรวจงานเด็กๆที่วางกองสุมอยู่บนโต๊ะไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะเจ้างูเห่าเอ๋ยข้าขอบใจที่เจ้าไม่เลื้อยออกมาทำร้ายอันตรายเด็กๆพรุ่งนี้วันเสาร์ข้าจะเข้าวัดตักบาตรกรวดน้ำให้เจ้าพ่อครูถึกพึมพำเบาๆจบไปแล้วนะคะกับตอนที่2ของพ่อครูถึกผมจะเป็นเด็กดี หนังสือเล่มนี้ราคา145 บาทหนังสือมือสองค่ะ สำนักพิมพ์มติชน ณ ที่แห่งนี้ ณ ที่แห่งนี้คือแหล่งบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ความดีในหัวใจ เด็กเด็กเพื่อรอวันผลิบานเติบโตงดงามโชติศรีสุวรรณสำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนอนหนังสือให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ น้องเฟิร์นขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับน้องมิฟฟี่นะคะ สวัสดีค่ะ